ช่วงเนี้ย K-Pop มันน่าเบื่อมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร
อืม ถ้าในมุมเพียรเพียรรู้สึกว่ายังไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นละกัน แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีความจำเจมากขึ้น เหมือนพอมันมีวงหนึ่งที่แบบมัน mass หรือมันปังขึ้นมา วงใหม่ๆที่ตามมาค่อนข้างจะไปใน way ที่แบบเริ่มทำคล้ายๆกันอะไรเงี้ย มันยังไม่ได้แบบโดดเด่นป๊อปขึ้นมาขนาดว่า เอ้ย วงนี้คอนเซปต์แบบเลิศอะไรเงี้ย ซึ่งเราอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆ ที่แบบว่าเขาจะชอบมาเปรียบเทียบกันว่าแบบ เอ้ยวงนี้ก๊อปสไตล์วงนี้ จริงๆมันก็อาจจะเป็นแนวเพลงคล้ายๆกัน แต่ว่าเราอะมองว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันค่อนข้างไปในทางเดียวกันมากเกินไป ก็เลยเลือกที่จะฟังอันที่แบบมันถูกจริตกับเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเกิดการไม่ได้แบบถูกค้นพบของวงอื่นๆ วงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ฟัง K-pop ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงที่แบบคนเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
วงเดิมๆเราอาจจะตอบยากในมุมที่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการที่แบบตาม
ใช่วงเดิมๆ
K-pop เยอะขนาดนั้นด้วยเนาะแต่ถามว่าซาลงไหมในความรู้สึกของเราอาจจะนิดนึงอันเนี้ยเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือการโปรโมทอย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่าแบบมันมีวงใหม่ๆเกิดขึ้นมาแหละแต่ว่าการรับรู้ตรงเนี้ยมันน้อยลงอ่ะไม่รู้คิดเองหรือเปล่าเหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างแต่ก่อนอ่ะที่แบบช่องทางการติดตามมันไม่ได้แบบง่ายขนาดเนี้ยเรายังพอเห็นข่าวสารแล้วเราพอรู้ว่ามันมีแบบวงไหนบ้างมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรบ้างแต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนทุกวันเนี้ยมันเกิดการแข่งขันที่สูงมากขึ้นมั้งมันเลยทำให้เราอ่ะไม่ได้ notice ถึงการมีอยู่มากขนาดนั้น